สวัสดีครับ ผมชื่อนายธนพลช่วยจันทร์
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจุฑามาศเป็นดาโอะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวสังวลีพุทธโลค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายณัฐพงศ์ กิจสวัยครับ
พวกเรากำลังเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านคูนายสัง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสงขลาเขต 3 ตั้งอยู่ที่หมู่ 6 ตำบลแค อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา มีจำนวนนักเรียน 185 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 20 คนค่ะ โครงการอาหารกลางวันสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ที่สำนักงานกองทุนเพื่อโครงการอาหารกลางวัน คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ สนับสนุนงบประมาณจำนวน 13,000 บาทค่ะ โรงเรียนบ้านคูนายสัง ประจำปีการศึกษา 2563 จำนวนนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีจำนวน 45 คน ทุกคนมาจากครอบครัวที่ได้รับภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ ประกอบกับสถานการณ์โรคไวรัสโคโรนา 2019 ซึ่งผู้ปกครองส่วนใหญ่ตกงานทำให้นักเรียนไม่ได้รับประทานอาหารกลางวัน เมื่อโรงเรียนได้รับงบประมาณมา จึงได้ให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ได้รับประทานอาหารกลางวันฟรีจำนวน 15 วันค่ะ
รูปแบบในการบริหารจัดการโครงการอาหารกลางวันสำหรับนักเรียนมัธยมมีดังนี้ 1. สำรวจรายชื่อนักเรียนมัธยมที่มีภาวะทุพโภชนาการ 2. โรงเรียนจัดทำอาหารกลางวันให้กับนักเรียนมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 45 คนเป็นเวลา 15 วัน
3. นักเรียนมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 45 คน พบว่านักเรียนทุกคนมีภาวะโภชนาการที่สมบูรณ์ โครงการส่งเสริมอาหารกลางวันของนักเรียนมัธยม 4. สรุปรายงานผลการดำเนินงาน โครงการส่งเสริมอาหารกลางวันของนักเรียนมัธยม
จากการที่พวกหนูได้รับประทานอาหารกลางวันฟรีแล้ว ยังส่งผลให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงตามเกณฑ์มาตรฐาน และช่วยลดค่าใช้จ่ายให้ผู้ปกครองในช่วงเวลาหนึ่งได้ แนวคิดในการพัฒนาโครงการส่งเสริมอาหารกลางวันสำหรับนักเรียนมัธยมนั้น โรงเรียนบ้านคูนายสังได้สนับสนุนให้นักเรียนปลูกผักสวนครัว เลี้ยงไก่ เลี้ยงปลา เพื่อเข้าโครงการอาหารกลางวัน และพวกหนูได้รับประทานอาหารกลางวันตลอดไปค่ะ ในโอกาสนี้พวกหนูและเพื่อนๆ ขอกราบขอบพระคุณโครงการดีๆ ที่ช่วยให้นักเรียนมีสุขภาพภาวะทุพโภชนาการที่ดี ของกองทุนเพื่อโครงการอาหารกลางวันในโรงเรียนประถมศึกษา สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 3 ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ